สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนนะจ๊ะเนาะอาจจะเสียงดังไปแน่เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่ามื้อนี้เนาะพ่อปู่เพิ่นพาไอ้ หมู่เพิ่นมาไอ้ตัดหญ้าเนาะจ้ะว่าสิเก็บลูกโอลีฟเนาะจ้ะเนาะ เสียงดังแน่กะทนๆเอาเด้อจ้ะเด้อ ตัดหญ้าเพื่อจะเก็บโอลีฟเนาะจ้ะเนาะ บดละเอียดเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าหญ้านี่เขาก็สิกลายเป็นปุ๋ยเนาะจ้ะเนาะ เขาก็จังบ่ได้จูดบ่ได้เผาจ้ะบดแบบนี้ไปเลย เดี๋ยวฝนตกเขาก็จะละลายเป็นปุ๋ยเนาะจ้ะเนาะ กำลังขึ้นมาแล้วจ้ะ รอเบิ่งนะจ้ะเด้อว่าเขาบดหญ้าละเอียดบ่เนาะจ้ะ พอปูลงมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เพิ่นเมื่อยนั่งรถแล้ว ตัดหญ้าจ้า ตัดหญ้าแล้ว เตรียมไว้เก็บโอลีฟแล้วจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโอลีฟอีกใกล้ๆเนาะจ้ะเนาะ ต้นใหญ่ๆนี่จ้ะ มันมีลูกบ่มีหมากบ่เนาะจ้ะเนาะ พามาเบิ่งค่ะ อันนี้ก็คือหญ้าที่ตัดแล้วเด้อจ้ะเด้อ ก็สิบดละเอียดเลยจ้ะ เดี๋ยวสิพาให้เบิ่ง เป็นจังซี่ละจ้ะ แต่ก่อน Ammy ก็มาเก็บเอาใบเขานี่ไปอามักเป็นปุ๋ยพืชสดเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าส่วนนี้ก็สีบ่อันนั้นหรอกจ้ะปล่อยให้เขาเป็นปุ๋ยในนี่ล่ะ โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้ะ ทางนั้นเนาะจ้ะสองฝั่งนี้ แตกต่างกันจ้ะ ตัดแล้ว แปลนเนาะจ้ะอันตะกอนหกหกเด้อจ้ะเด้อ ทางพุ่นกะสีหกหกอยู่จ้ะ แต่ว่าตัดสองรอบแล้วจ้ะ ปีนี้เป็นปีที่สองเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าปีอ่าช่วงแรกๆมันก็ยาวหลายค่ะ ก็เลยตัดไปแล้วรอบนึง แล้วก็มาตัดอีกรอบนี้จ้ะ ต้นนี้สิเป็นสีดำเนาะจ้ะ เห็นว่าจ้ะดำน้อยๆ แต่ว่าต้นนี้ก็ยังเขียวอยู่เด้อจ้ะเด้อ แต่ละต้นมันกะบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ มันออกซ่าออกเร็วเนาะออกดอก คันออกซ่ากะสีอาสุกซ่าเนาะจ้ะเนาะ อันนี้สิเป็นเม็ดน้อยจ้ะต้นนี้ แต่ว่าแซ่บค่ะ กลิ่นเขาสิหอมเนาะจ้ะเนาะ ยังเป็นหมากน้อยอยู่ แต่ว่าก็สิเก็บอ่าผสมกันไปแล้วจ้ะ หมากน้อยก็มี หมากดำแล้วก็มีเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแน่จ้ะ อันนี้ก็พร้อมเก็บแล้วจ้ะดำนี่ เบิ่งต้นเขาค่ะ ต้นใหญ่จ้ะ อันนี้ก็สิเก็บอยู่อ่าใช้บันไดเก็บพู้นแล้ว ปีนขึ้นไปพู้นแล้วค่ะ ทางพูนแห้งดกนะจ้ะ ทางยอดเขานั่น เขาก็สิมีอ่าเครื่องเนาะ เครื่องปั่นเนาะจ้ะเนาะ คันบ่ปั่นก็ใส่อ่ามือขูดขูดเอา คือเขาไปเก็บอันลูกอ่าแบล็คเบอร์รี่อิหยังบลูเบอร์รี่เนาะ เขาก็สิเก็บโอลีฟจ้ะ พามาชมอีกต้นหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เปลี่ยนแล้วจ้า เปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวสิพามาเก็บผักเก็บหญ้าหน้าหนาวเนาะจ้ะเนาะ ฟันสิงโต เดี๋ยวจักหน่อยฝนตกหลายฟันสิงโตก็สิเกิดเนาะจ้ะเนาะ หุ่นทางนี้ดกแล้วค่ะ เบิ่งต้นเขาเด้อจ้ะเด้อ ต้นมันหลายปีแล้วไหมคะ มันสิเฒ่าแล้วเนาะ ทั้งต้นแตกต้นอีหยังไปแล้วเฒ่าแล้ว เบิ่งต้นเขา หุ่น Ammy ก็สิได้ปีนขึ้นต้นไม้พุ่นแล้วจ้ะ อีกจักหน่อยนี่ล่ะพุ่นแล้ว ปีนไปอยู่ง่าไม้พุ่นละจ้ะ ขึ้นไปขูดขึ้นไปเก็บมักคือหยังนี่จ้ะ มักขึ้นต้นไม้ คือลิงนี่เด้ <laughs> โอ้ย มาเบิ่งค่ะ เบิ่งดกๆเลยนี่ งามหลายจ้ะ อืม ปุอีปิอยู่หน่อยๆนี่ อ้าย เบิ่งแน่ ซ้ำนี่พอดีเก็บแล้วจ้ะ ขูดขูดลงเพราะว่าเขาสิบ่ได้ร่วงลงดินเนาะ อีกจักหน่อยคันมันสุกหลายๆเนาะ อันลมมาแห้งๆนี่ โอ้ย มันกระดงเลยอะ เก็บ อย่างเร็วแหละค่ะ เพราะว่าบ่ทันฝน เดี๋ยวฝนตกนี่ก็สิเปียกสิแฉะหมดเนาะจ้ะเนาะ พาไปเบิ่งอีกค่ะ งาเล็กงาหน่อยเนาะเป็นพวง เบิ่งจ้ะ เห็นคักบ่ค่ะทางนี้เนาะ อืม นี่จ้า ใครบ่เคยเห็นนี่เด้อจ้ะเด้อโอลิฟ โอลีฟต้นสดๆเลย โอเคจ้าเพื่อนๆจ้าคลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะจ้ะเนาะ ทางพุ่นก็สิเป็นต้นอ่าลูกพลับเนาะจ้ะเนาะคันเดียวคันมันสุกเนาะปีนี้รู้สึกว่ามันสิบางตาแน่จักหน่อยค่ะคันมันอ่าเดี๋ยว Ammy มีเวลาเนาะให้มันสุกคักๆเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะจ้าเด้อพาไปเก็บลูกพลับพร้อมว่ามันเป็นจังได้ลูกพลับหลายคนบ่เคยเห็นเนาะเห็นแต่เขาขายในห้างเนาะ มันเป็นต้นจังได <laughs> สิพาไปเบิ่งจ้ะ โอเคจ้าสำหรับมื้อนี้ Ammy ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า อ่า กาสิพาบ่เบิ่งไอ้จนจบดอกเนาะเข้าเจ้าไถหญ้าแล้วกะมันก็ ตัดหญ้าก็คือบ้านเฮาแหละตัดแล้วก็แปลนเนาะคือจังซี่ล่ะจ้ะ ฝั่งนี้ก็แปลนแล้วฝั่งนี้ก็บ่ทันแปลนจ้ะ พุ่นละจ้าเดี๋ยวไอ้คลิปมาเก็บลูกพลับสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อจ้าว่าไอ้เขาไถสวนเสร็จแล้วตัดหญ้าเสร็จแล้วมันสิแปลนส่ำใดเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็คือพื้นที่ของแม่ย่าเนาะจ้ะก็สิเป็นที่ยาวๆลงไปพุ่นละสุดห้วยพุ่นละจ้ะห้วยข้างล่างพุ่นละจ้ะอืม โอเคอย่าว่าอะไร Ammy จ้ะ <laughs> เบื่อแล้วมันบ่พาเบิ่งแต่รอบบ้านเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้เนาะจ้ะ Ammy ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อกับต้นโอลีฟใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวสิถ่ายรูปให้เบิ่งอีก ผู้ใดอยากเบิ่งไกลๆก็เดี๋ยวสิพามาเบิ่งรูปมันเด้อจ้ะเด้อ โอเคจ้าสำหรับมื้อนี้ Ammy ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า